นี่คือกล่องไว้แปลงแรงดันไฟฟ้าที่ได้มาจากเพลเทียร์ที่อยู่ในชุดเตาเผาสาธิตให้คงที่นะครับ โดยจะมี Input นะครับ โวลต์มิเตอร์ที่วัดแรงดันไฟฟ้าของ Input Output ซึ่งก็คือ ยู เอส บี ทั้งสองพอร์ตนะครับ โวลต์มิเตอร์ที่ใช้วัดแรงดันไฟฟ้าของ Output และสุดท้ายคือแอมมิเตอร์ที่วัดกระแสไฟฟ้าของ Output นะครับผม
นี่คือวงจรภายในกล่องครับ โดยจะแบ่งเป็นสามส่วน ส่วนแรกคือส่วนของ Input นะครับ จะเป็นส่วนที่ได้รับแรงดันไฟฟ้ามาจากชุดเตาเผาสาธิต ส่วนที่สองคือส่วน Voltage Regulator โดยผมได้นำไดโอดเพื่อป้องกันการสลับขั้ว แล้วจึงผ่าน ไอ ซี เพื่อแปลงไฟฟ้าให้คงที่ และนี่คือส่วนที่สาม เป็นส่วน Output ซึ่งก็คือ ยู เอส บี ทั้งสองพอร์ต โดยไฟที่จะออกจะอยู่ที่ ห้า โวลต์เท่ากันนะครับขณะนี้ไฟยังไม่ขึ้นนะครับ เพราะเราเพิ่งเริ่มเผาไปสักครู่ เพราะว่า ไอ ซี ทำงานที่ เจ็ด โวลต์ แต่ตอนนี้ไฟที่เข้ายังมีแค่ ห้าจุดสี่ โวลต์นะครับ
ขณะนี้ไฟที่ได้มาจากเพลเทียร์นะครับ คือประมาณ แปด โวลต์นะครับผม และเราแปลงไฟให้คงที่อยู่ที่ ห้า โวลต์ และตอนนี้ที่แอมมิเตอร์ยังเป็นศูนย์อยู่เนื่องจากเรายังไม่ได้มีโหลดในการที่จะต่อเข้าไปนะครับผม เพราะฉะนั้นเราจะต่อโหลดตัวแรกก็คือพัดลมนะครับ
เริ่มต่อเลย ขณะนี้นะครับ แอมมิเตอร์พัดลมตัวนี้กินกระแสไปแล้ว ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิแอมป์นะครับ แล้วกระแสก็จะตกไปประมาณหนึ่งนะครับ เพราะว่าพัดลมตัวนี้กินไฟเยอะมาก เราจะมาลองต่อโหนดตัวที่สองกันนะครับ ขณะนี้เครื่องกำลังคำนวณอยู่นะครับอ่าประมาณโทรศัพท์กำลังกินไฟประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ มิลลิแอมแปร์นะครับ ดังนั้นก็ขอจบการทดลองเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ